สวัสดี นี่เป็นคลิปที่สั้นมากเลย เราจะมาพูดถึงวิดีโอบางส่วนที่เราลบไป เช่นพวกท็อปโซน เพราะว่ามันลิขสิทธิ์ ซึ่งเราทำเพราะมันจะมีกฎใหม่ของ YouTube มาที่วันที่ 5 มกราคม 2022 อะนะ โอ้เรื่องเราไม่คิดเลยว่าเราจะมี FC มาขอให้ลงคลิปเนี่ย เอาล่ะ เรากลัวคลิปนี้สั้นไป เราจะลอง react รูปภาพที่เราวาดและช่างมันเถอะ โดรีเม แก๊งดูหนังแบบระดับเอเปก พวกเอ็งทำไม่หมดแล้ว ฮัลโหล โอ้ OC ตัวนี้กลายเป็นพิบบี้เรียบร้อยแล้ว ดอกไม้ดอกนี้จะกลืนกินวิญญาณคุณ
แฮม เอ็งแต่งใหม่เพื่ออะไรฮัลโหล
เป็นการเล่นการ์ดที่ดูดีมากเลย ถ้าหากใครมีการ์ด reverse หรือการ์ดบวก 4 นี่มันจะชิบหายกว่านี้
รอที่สุดท้ายแล้ว
นี่คือสิ่งที่เราเป็นและผู้คลั่งไคล้ OC ทุกคนเป็น